ชอบ indoor หรือว่า outdoor มากกว่ากันนะคะ อันนี้ มึงคิดว่ากูเคยมีแฟนในวงการปะ
มึงชอบหมอกล้องเหรอ
Lady Jackie ค่ะ ใครนะแกรู้จักปะ สวัสดีค่ะทุกคนแจ็คกี้ชาคลีนเองค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาทำ ห้าสิบ fact about me อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ชื่อจริงๆเนี่ยนะคะ ชื่อว่าแจ็คกี้ชาคลีนมุนช์อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีค่ะ ตื่นมาปุ๊บนะคะ สิ่งแรกที่ต้องทำก็คือใส่คอนแทคเลนส์ค่ะ เพราะว่าสายตาสั้น เจ็ดร้อย ตามเข้ามานะ เดี๋ยวเห็นกองผ้า เรียบร้อยนะคะแจ็คกี้เกิดที่ประเทศเยอรมนีค่ะ German นะคะ แล้วก็เหตุผลที่กลับมาที่นี่นะคะ ก็เพราะว่าต้องเมาเรื่องนี้ต้องเมาค่อนข้างยาวเนาะ
ก็คือว่าคุณแม่เนี่ยเกิดอาการแพ้ละอองเกสรอยู่มาตั้ง ยี่สิบ ปีไม่แพ้มาแพ้ตอนท้อง คุณหมอเขาก็เลยแนะนำให้คุณแม่เนี่ยกลับถิ่นฐานบ้านเกิด
สุขภาพ อันต่อไปนะคะก็คือสิ่งแรกพอตื่นขึ้นมานะคะ เหมือนโฆษณาตู้เย็น แต่อยากจะปิดเอาไว้ก่อน ต้องหาข้าวกินก่อน เป็นการยาไส้นะคะ อ๋อ แล้วก็ที่สำคัญคือใครมาบ้านแจ็คกี้ไม่ต้องหวังอยากจะกินน้ำเย็น
เพราะว่าคุณแม่ให้กินน้ำอุณหภูมิห้อง ฉันห้ามกินน้ำเย็นตอนเช้างงมาก
แจ็คกี้เรียนจบคณะนิเทศศาสตร์นะคะ
สาขาวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์ค่ะ มหาวิทยาลัย
กรุงเทพข้างห้องต้องด่าฉันแน่ๆเลยเช้ามาฉันตะโกนขนาดนี้ มีพี่น้องกี่คน อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องเล่ายาวอีกแล้ว
คือจริงๆอ่ะแจ็คกี้เป็นลูกคนเดียว แต่มีพี่ชายทุกคนงงไหม
งง จริงๆแล้วเนี่ยคุณพ่อเคยมีครอบครัวมาก่อน
มีครอบครัวกับสาวชาวเยอรมัน แล้วก็ค่อยมามีครอบครัวกับสาวชาวไทยก็คือแม่ของดิฉันเองดังนั้นดิฉันก็เลยมีพี่ชายหนึ่งคนนะคะ
ขอไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะคะ อ่าแล้วก็แต่งตัวเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะไปแต่งหน้าติดขนตาแล้วก็แต่งต่างกานบก็คือแจ็คกี้เนี่ยเคยไปทำเขาเรียกว่าไงอ่ะดึงหน้าผากอ่ะ
คือเมื่อก่อนนะผากมันสูงมากทุกคน มันสูงถึงขั้นนี้ ตอนแรกเราก็นิ่งนอนใจเราก็รู้สึกว่าเออเดี๋ยวมันก็ไปปลูกได้
ประเด็นคือมันมันเถิกขึ้นเรื่อยๆทุกปี
น่ากลัวมาก นี่ก็เลยแบบคุยกับทางคุณหมอที่เกาหลี คุยกันว่าโอเค ถ้าอย่างนั้นนะเราทำโดยการผ่าลงมาเลยดีกว่า ไม่ต้องปลูก ก็คือผ่ามาได้ปีครึ่งแล้ว จริงๆเนี่ยต้องไปปลูกเพิ่ม
แต่คือเกาหลีปิดจ้ะไปไม่ได้จ้ะหนู แล้วส่วนที่ชอบที่สุดในใบหน้านะคะ ก็คือจมูกค่ะ
เพราะว่าถึงแม้จะโด่งนะคะ แต่ก็ยังมีความเบี้ยวอยู่ตรงนี้นะคะทำให้รู้ว่า
ของจริงไม่ใช่ซิลิโคนหรอแล้วก็เนี่ยค่ะ ที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือสไตล์ติดค่ะ เป็นดอกไม้ที่ชอบ โอ้ยตายละโอ้ยตายละน่ารักจังเลย ที่เห็นแบบนี้นะคะ เป็นคนชอบหมามาก
ชอบหมาแบบชอบหมามากจริงๆ
แต่เป็นคนอ่อมไม่ค่อยเข้าใจแมวเท่าไหร่ รู้สึกว่าแบบ
เราทำความเข้าใจยาก แต่น้องหมาเนี่ยเรารู้ว่าเขาต้องการอะไรเกาตรงไหนแล้วจะฟิน แต่พอเป็นแมวแบบบอกตรงว่า
ไม่เข้าใจ น้องต้องการอะไรไม่เข้าใจเลย ชอบ indoor หรือว่า outdoor มากกว่ากันนะคะ อันนี้จริงๆแล้วชอบ outdoor มากกว่า
ชอบแบบการอยู่กับธรรมชาติอะไรเงี้ย เพราะว่าเราเป็นคนชอบถ่ายรูป
พอถ่ายรูปปุ๊บแล้วอยู่ในที่ธรรมชาติมันก็จะรู้สึกว่าแบบแสงมันจะสวยอย่างงี้ เอาไหม
เอาขนมละลูก เอานี่
ทำไหมแล้วก็ปกติเนี่ยนะคะแจ็คกี้จะเป็นคนชอบสีชมพู
ทุกอย่างในโลกนี้ต้องเป็นสีชมพูตอนแรกอะคิดว่าชอบตอนเด็กแล้วตอนโตจะหาย
คือเนี่ยอยากได้ห้องสีชมพูแม่ก็บอกว่าแบบ
ไม่ต้องทาหรอกสีชมพูเพราะโตมาเดี๋ยวก็ไม่ชอบแล้วอะไรเงี้ย
กลายเป็นว่าโตมาก็ยังชอบเหมือนเดิมจ้ะจุ๊บไหมจ๊ะอุ้ยจุ๊บล่ะหอมแก้มใช่ไหมน้องก็ดูแบบ มาคาเฟ่อย่างนี้นะคะเมนูที่เราสั่งคืออิตาเลียนโซดาค่ะ
เพราะว่าปกติเป็นคนไม่กินกาแฟนะคะจะกินนมชาเขียวอะไรเงี้ยทุกอย่างเลยแต่ว่าเป็นคนไม่กินกาแฟ
เพราะว่าเขาบอกว่ากินกาแฟแล้วจะหน้าแก่รู้สึกว่าเกิดมาก็หน้าแก่พอแล้วอะ เธอเธอจ้าน้องคนนี้ชื่ออะไรคะสุรโอ้สุรศักดิ์คุณลุงสุรศักดิ์จ้าเธอรู้ไหมฉันกลัวอะไรฉันเนี่ยนะกลัวตุ๊กแกเธอ
กลัวตุ๊กแกที่มันร้องว่าโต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 น่ะใช่ฉันกลัวตัวนั้น
น่ากลัวเนอะน้องคนนี้ชื่อชิดโลและน้องคนนี้เพลินจิตค่ะอ้าว
น้องชิดลมคนนี้เนี่ยนะคะเขาเกิดเมื่อปี สองพันสิบห้า
ส่วนน้องคนนี้เกิดเมื่อวันที่
ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก เกิดวันพฤหัสบดี เวลาประมาณ สามทุ่ม เผื่อใครจะเอาเวลาไปดูหมอว่าดวงของเราสมพงษ์กันหรือเปล่า เป็นคู่กันได้ไหม
ก็สามารถเอาไปดูได้เลยนะคะ สะใจอ่ะเป็นคนชอบรสชาติเปรี้ยวเปรี้ยวนำหวานจะดีมาก
แบบถ้าเป็นมะม่วงเนี่ยนะต้องเป็นมะม่วงเปรี้ยวแบบ อ่ะกินแล้วแบบตาปีอ่ะเสือน่าจะชอบมาก
ส่วนเมนูที่
เราทำแล้วเป็นที่เชิดหน้าชูตาก็คือ
ปีกไก่ทอดน้ำปลาหมูแม็กกี้น้ำพริกกะปิอร่อยมากเราบอกได้เลยตรงนี้นิสัยส่วนตัวของแจ็คกี้นะคะข้างนอกเหมือนจะดูแซ่บเนาะ
จะมีความแต่งตัวโป๊เปลือยอะไรต่างๆใดๆ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราอ่ะเป็นคนที่สบายๆ
ติดดินเน้นตลกปกฮาข้างทงข้างทางกับข้าวทุกประเภทคือกินหมด
ของที่ไม่กินก็คือเครื่องในต่างๆผลไม้ที่เราไม่ชอบกินคือน้อยหน่าเป็นผลไม้ชนิดเดียวเลยที่เรารู้สึกว่าแบบ
เกิดมาเป็นผลไม้แต่หวานแบบหวานไม่มีความเปรี้ยวความอะไรผสมเลย
เป็นคนชอบทะเลมากกว่าภูเขาเยอะ
อาจจะเป็นเพราะว่าส่วนตัวเติบโตจากจังหวัดเชียงใหม่คุณแม่เป็นมัคคุเทศก์ค่ะทุกคนคุณแม่ก็จะมีความพาแขกไปดูน้ำตกเอยปางช้างน้ำตกปางช้างอะไรเงี้ยซึ่งเราก็รู้สึกว่าแบบ
เราเป็นคนไม่อินกับน้ำตกเลยเว้ยเรารู้สึกว่าแบบเออ ก็สวยดีจะบอกเลยว่าเราอะเป็นคนกลัวผี
ต่อให้เราจะไปถ่ายต่างจังหวัดมีผีหรือไม่มีผีหรือคนอื่นเล่าเรื่องผีให้ฟัง
เราจะเป็นคนอินมากแล้วเราจะรู้สึกว่าแบบแพนิคไปหมดอะประเทศที่หมดโควิดจะไปหรออุ้ย เลือกยากอะก็คือจริงๆปกติเราต้องต้องแวะเกาหลีก่อนเพราะเราต้องไปทำหน้าที่เกาหลีก่อนอย่างแรกเกาหลีเสร็จเราโค้งโค้งกลับประเทศบ้านเกิดก่อนต้องไปเยอรมัน
ต้องไปแวะสวัสดีคุณป้าคุณอานิดนึงเพราะว่าไม่ได้เจอกันนานต้องแบบเออไปสานสัมพันธ์
แล้วช่วงที่อยากไปเยอรมันมากที่สุดคือ เสร็จปุ๊บใช่ปะแวะไปสวิตนิดนึงอะขอสามประเทศนี้แค่สามประเทศนี้แล้วก็จบเลยแล้วก็ขอเป็นในช่วงของคริสต์มาสค่ะในวันที่มืดมนเราใช้วิธีโทรหาชาวบ้านค่ะใช้วิธีการปลดปล่อย
มึงวันนี้ชีวิตเกิดอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นขึ้นนะ
ความแจ้งเตือนนี่ก็เป็นโรคจิตไม่ชอบเห็นอะไรที่มันแบบแจ้งเตือนขึ้นมาข้างบนอะ
เหมือนทำงานไม่ complete นะนึกออกปะ
คันไม้คันมือทำใจไม่ได้อะ item ที่ต้องติดตัวเลยนะคะ
จะบอกว่าไม่ใช่โทรศัพท์ก็ไม่ได้เนาะมันก็ต้องเป็นโทรศัพท์แหละ
อีกอย่างหนึ่งถ้าไม่ติดไปด้วยแล้วเนี่ยเราจะรู้สึกว่าแบบขาดความมั่นใจวันนั้นจะไม่ใช่วันของเรานั่นก็คือโรลออนประเด็นคืออะไรเป็นฝรั่งพอเป็นฝรั่งกินเต้าแล้วไม่กินเต้าทุกคน เต้าากเลยอันนี้ก็เลยเป็นสิ่งที่แบบเราไม่อยากให้คนอื่นได้กินเราก็เลยต้องพกติดตัวตลอดเวลาค่ะ น่าจะเป็นคำถามที่หลายๆคนอยากรู้มากเลยว่าทำไมถึงต้องมาทั้งทำ YouTube ใช่ไหมคะ
คือเราเป็นคนแบบนี้มาตั้งนานแล้วนะทุกคน แต่ว่าเหมือนเราไม่ได้แสดงออกตรงนี้ให้ทุกคนได้เห็นอะไรอย่างเงี้ย
เราไปรับบทเป็นคนนั้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยหลังๆเรารู้สึกว่าแบบเออเราอยากเป็นตัวเองบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเราก็รู้สึกว่าเราไม่มีโอกาสได้เป็นตัวเองเลยจนมานั่งคิดว่าเออถ้างั้นทำ YouTube แล้วกันทำให้นิสัยของตัวเองมันกลายเป็นงาน
เพราะทุกวันนี้ก็ทำแต่งานนึกออกปะ
ก็เลยตั้งใจว่าจะทำ YouTube นี้ขึ้นมานะคะแรกๆเนี่ย
ก็ต้องยอมรับว่าเราก็ต้องทำเองทุกอย่าง
YouTube มันไม่ได้เป็นแบบงานที่จับเราได้ตังค์เลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องมาฝึกทำเองไม่ว่าจะเป็น
ตัดต่อทำภาพหน้าปกถ่ายเอง
ปัญหาตอนแรกมันก็ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่แต่พอเราทำมาได้จนถึงทุกวันนี้เราก็รู้สึกว่าเออเราก็ทำได้นะ
อยากทำคลิปสอนอยู่เหมือนกันนะเผื่อใครอยากจะเริ่มทำ YouTube เนี่ยเนาะกึบๆงานที่คนอื่นจำแจ็คกี้ได้มากที่สุดน่าจะเป็น
ลอยเล่มันยาละครล่าสุดที่เพิ่งออกไปแจ็คเกียเล่นเป็นเบลเป็นเรื่องที่แบบ
คือมันก็เป็นแก๊งเพื่อนนางเอกหลายๆคนแล้วกี้รู้สึกว่าเรื่องนี้องค์ประกอบของละครทุกบทบาทมันมันดีมากอะ
เลยส่งผลให้ละครเรื่องนี้มันดีและเราก็ได้รับผลตอบรับดีๆแบบนี้กลับมาบทไหนที่อยากเล่นอีกอ๋อเราอะอยากเล่นเป็นเจ้านางเหนือเว้ย
ตุ๊ปีตุ๊ปียังไม่อยากจะอีกันน้องตุ๊ปีมาหักน้องละกะตุ๊ปี
ฉันอยากเป็นอย่างเงี้ยเธอวอนผู้จัดนะคะทุกท่านหนูพูดภาษาเหนือได้แบบดีมากเลยค่ะหนูว่าเล่นได้นะคะถ้าสมมติว่าเอออยากทำแบบนาครักคาราเออละครช่องสามเลยเธอ นาครักคาราอะไรประมาณนี้ใครอยากจะได้ก็ได้เล่นได้นะคะสปีมาห้างน้องแล้วค่ะถ้าจะขอบคุณตัวเองที่สุดนะ
จะขอบคุณตัวเองมากๆที่ตัดสินใจ
ประกวดมิสทีนไทยแลนด์ปี สองพันแปด ปีเพอนางสอนศิลป์มณีวัน
ถึงแม้ว่าเราจะตอบคำถามเอองงๆ
แต่ว่านั่นคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราได้เข้ามาในวงการบันเทิง
ไปสู่จักรยานดวงดาวเป็นพยาน
อันนี้นะคะก็เป็นสภาพเวลาออกกองเป็นเรื่องปกติเลยนะคะซึ่งรู้หรือไม่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยแจ็คกี้เป็นคนขับรถช้ามากนะคะที่สำคัญ
สิ่งที่จะทำให้แจ็คกี้แบบปวดเศียรเวียนเกล้าในช่วงเช้าในการถ่ายทำของแจ็คกี้นะคะนั่นก็คือ
การหลงทางจ้ะ
เอาง่ายๆคือแค่เอาทาวน์อินทาวน์แจ็คกี้ก็หลงแล้วค่ะ
การที่เราไปถึงแล้วมันผิดที่นี่คือที่สุดของการออกกองแล้วนะคะส่วนวันนี้ต้องบอกเวลาการออกเดินทางของเราก่อนการออกเดินทางของเราวันนี้คือหกโมงเช้าจ้าถึงกองแล้วค่ะทุกคนดีใจมากเกือบหลงทางอีกแล้วค่ะการออกมากองในวันนี้จะเป็นในส่วนของนี่ค่ะความเป็นไก่พอถึงกองเสร็จปุ๊บนะคะสิ่งแรกที่แจ็คกี้จะทำเลยนะคะนั่นก็คือการกินข้าวเช้านั่นเองค่ะข้าวเช้าที่แจ็คกี้ต้องบอกเลยนะคะว่าไม่อินที่สุดก็คืออาหารเช้าที่เผ็ดค่ะเอาละจ้ะเดี๋ยวเราเข้ากองกันนะคะ
เราไปดูอุปกรณ์ด้วยว่าปกติแจ็คกี้เข้ากองเนี่ยแจ็คกี้ต้องพกอุปกรณ์อะไรบ้างคะ
เราจะต้องมีเก้าอี้สนามเดินป่าแล้วก็มีน้องกระเป๋าสุดที่รักของเราตรงนี้นะคะปกติจะต้องมีน้องมุ้งด้วยนะคะเวลาถึงกองถ่ายแล้วนี่นะคะเราก็ต้องมาแต่งหน้าทำผมแบบนี้
อันดับแรกที่มาถึงคือ
เมาก่อน
เป็นเหมือนกับว่าเป็น topic of the day เป็นการแบบแลกเปลี่ยนข่าวสารประจำวันอย่างนี้
สรุปแล้วก็คือการแต่งหน้าของฉันแล้วก็การที่ชอบมากองก็คือการเม้ามอยเรื่องชาวบ้านแค่นี้เลยเวลาออกกองไม่ว่าจะร้อนจะหนาวเป็นคนปกติเพราะว่าอะไรก็ได้คือถ้าร้อน
อาจจะบ่นนิดนึงแต่ก็อยู่ได้แต่ถ้าหนาวก็พกผ้าห่มเพราะว่าในรถมีผ้าห่มแค่นั้นเลยดังนั้นสภาพอากาศไม่ค่อยมีผลค่ะ
แต่ห้ ห้องน้ำบอกตรงๆว่ามีผลค่ะ จริงคลิปนี้มันเป็นคลิป fifty fact about me ก็คือเรารู้ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องตัวเอง ห้าสิบ ข้อของเราก็อยากให้เพื่อนเป็นคนพูดบ้าง
เฮ้ยได้สิ
ซึ่งต้องแนะนำเพื่อนก่อน
อันนี้คือเป็นเพื่อนมาตั้งแต่สมัยเรียนมหาวิทยาลัย
ชื่อแอมนะคะ เป็น ซี อีโอ
เออ
ของแบรนด์แบรนด์หนึ่งเย้
ใช่
สวัสดีค่ะเจมส์หนังหน้าโรงค่ะ
คำถามแรกที่จะให้เพื่อนตอบก็คือว่า
มึงคิดว่ากูเคยมีแฟนในวงการปะ
เคย
เคยเคย ให้กูพูดเลยไปอีแจ็ค
ไม่ใช่แค่เคยมีไปในวงการแต่ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าจริงๆมีคนในวงการจีบแจ็คกี้เยอะมากแต่ว่าเพื่อเราเลือกเว้ย
ใช่เพื่อนเราสวยมาก
มึงไม่ต้องโอ้โหมึงเป็นอย่างนั้นค่ะแจ็คกี้เนาะมึง
ไปคำถามต่อไปเลยดีกว่า แล้วตอนนี้สถานะของกูมึงว่าโสดปะ
ไม่
โสดพี่ไม่เคยโสด
คือแชทไม่เคยว่างเพราะฉะนั้นถ้าแจ็คกี้จะมาแอปว่า
โสดค่ะไม่มีคนคุยไม่มีใครเข้ามาในชีวิตเลย
พุ่งต่อเลย
กูคิดถูกปะเนี่ยที่กูจะให้เพื่อนพูดเนี่ย
เอา
ใครในไอจีที่กูแท็กบ่อยที่สุด
กูว่าน่าจะเป็นพี่หวานเจี๊ยบ
เพราะพี่หวานเจี๊ยบเนี่ยต้องส่งทุกอย่างให้กูแท็กตลอดเวลา
ถ้าเป็นเรื่องงานนะน่าจะเป็นพี่หวานเจี๊ยบแต่ถ้าเป็นเรื่องจันจันอะ
เออ
เออ
ก็น่าจะเป็น อี แอม
แยมถูก
นิสัยแย่ๆของกูที่แบบว่าเพื่อนๆอยากให้เปลี่ยน
กูมาใส่ตลอดเลยเวลานัดกับมึงอะ
กูก็สายไง
หรอพวกมึงสายหรอทำไมกูไปถึงพวกมึงก็ถึงแล้วตลอดเลย
เพราะมึงใส่กว่า
อ๋อ
มีอะไรมีอะไร
มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นแต่ว่า
ตอนขับรถคุณแจ็คกี้เขาชอบเอาครีมขึ้นมาทา
ของมึงอะเจอแค่ทาครีมใช่ปะ
อีแจ็คกี้ขับรถอยู่แล้วผ่านมาบอกว่ามึงกูทำเทียนหอมขายแล้วแจ็คกี้ก็
หันตัวไปหยิบเทียนหอม ชีวิตกูอะจะต้องมาแขวนไว้บนเทียนหอมมึงหรอหรือยังไงนึกออกไหม
อุ้ยนิสัยโรคจิตของตัวเองอะมึงว่ากูมีนิสัยโรคจิตปะกูขอพูดก่อนอันนี้กูขอพูดก่อนก็คือว่านิสัยโรคจิตของตัวเองอะ
ไม่มีใครแย่งมึงเลยเมื่อกี้
มึงรู้ป่ะกูเป็นคนชอบวาดรูปหัวใจทับตัวหนังสือเว้ย
รู้
อ๋อเออมึงเคยเรียนกับกูนี่หว่า
รู้
เฮ้ยมึงมา
วาดจนกูอ่านไม่ออกอ่ะ
ไม่ชอบวาดบนแบบกระดาษเปล่าด้วยนะ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ว่ามันเป็นโรคจิตอ่ะ
เออใช่เราเป็นโรคจิต
อ่ะฉายาที่เพื่อนๆเรียกอ่ะ
ไม่มีฉายานะมีแค่คำอธิบาย
แจ็คกี้เท่ากับอะไรอะไรเงี้ยอธิบายได้
คือเวลาพูดถึงแจ็คกี้แล้วเพื่อนชอบถาม
มึงแต่มีแจ็คกี้ไปด้วยนะคนอื่นก็จะถามว่าแจ็คกี้ไหน
ก็อีแจ็คกี้ไงอีแจ็คกี้ที่บ้าบ้าบอๆอ่ะ
อันนี้คำถามสุดท้ายแล้ว
ทำไมน้อยจังอะ
มึงให้เวลาพวกกูน้อยจังวะ
โอ้
เดี๋ยวมันจะมี อี พี แยก
มึงว่าชีวิตนี้กูจะได้แต่งงานมีลูกปะ
ได้
มึงต้องได้แต่งงานอยู่แล้ว
ตอนประมาณอายุเท่าไหร่อะ
กูให้ไม่เกินสามห้าอุ้ย
เพราะถ้าสามห้ายังไม่มีใครขอแต่งงานเดี๋ยวพวกกูขอมึงเองกูอะมั่นใจว่ามันน่าจะได้แต่งงานแต่เรื่องมีลูกกูไม่มั่นใจ
มันอะเป็นคนคิดเยอะ
เรื่องคู่อะไรเงี้ย
นางก็ต้องมั่นใจแล้วว่านี่คือสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตนางนะขนาดนี้นางถึงจะตัดสินใจ
หยิบเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตอะไรเงี้ย
วันนึงที่แจ็คกี้ตัดสินใจแต่งงานจริงๆอะมันจะต้องเป็นวันที่แจ็คกี้รู้สึกว่า
ถ้ามีลูกอะลูกจะต้องมีคุณภาพชีวิตที่ดีในสังคมแบบนี้ไม่งั้นนางจะ
ใช่
โอ้
ไม่แต่งเนาะ
อุ๊ยลืมไปคำถามนึงอะ
อะไรอะถามมา
ว่า
ขอตัวย่อของชื่อคนที่แจ็คกี้แอบชอบ
มึงไม่ต้องบอกชื่อเล่นนะขอแบบที่เขาไม่ต้องเดาได้ง่ายๆ
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแอบชอบแอบชอบ
นึกออกปะ แอบชอบ
แค่คบอยู่ตอนนี้
แอบเอ
ไม่มีใครคบนะคะแจ้งตรงนี้ว่ายังโสดอยู่เพราะเพราะแม่ดู
ให้กูใบ้ไหม
อ๋อ
แม่มันไม่ใช่ตัวย่อแม่คนตัดถ้าตัดตรงนี้เอาจะฟาดให้นะตัวเดียวนะคะกระ
ไม่ ไม่
มึง
เทย
กอไก่
อุ๊ย
มึงชอบหมอกล้องเหรอ
แต่ถ้าคนที่คุยคือบอใบไม้
นี่มึงคุยกับบอมธนินเหรอ
อ่ะเสร็จละหมดละวันนี้นะคะขอบคุณเพื่อนทั้งสองคนมากเลยนะคะที่มาเป็นแขกรับเชิญของเราในวันนี้
ไม่มึงไม่ให้มึง
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะที่มาติดตามช่องของ Lady Jackie นะคะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
บ๊ายบายค่ะทุกค
บ๊ายบาย
น จิกจิกทำไม
มึงกูทำผมมาแล้วให้คุ้มหน่อย
อ๋ออ๋ออ๋อได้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  ยังไงจ๊ะ รู้จักกันแล้วนะ แจ็คกี้จ้า แจ็คกี้จ้า